โอ้วิวสวยมากเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเอฟ ซี นะคะ
ครัวลุงเด่น Family เราอยู่กันที่หาดราไวย์ของจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
เช้านี้ ลุงเด่นจะไปแคมปิ้งอยู่นู่นแหละ แต่ว่าให้ช่อง Family เขาเก็บบรรยากาศหน่อย เดี๋ยว อู้สวยมากเธอยังเธอถ่ายนู่นอย่าเพิ่งถ่ายหน้าพี่เดี๋ยวดูดูเธอเรือประมงกำลังเข้ามา
ค่ะ ใช่ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยมากเลยค่ะ อื
เห็นไหม
ม
หาดทรายขาวๆ
สวยมากเลยเนาะทะเลภูเก็ตเนาะลุงเด่นเนาะแบบอืม โอ้ ตรงไหน
นี่เป็นท้ายหาดราไวย์นะครับ
นี่เราจะไปหาดราไวย์กันใช่ไหมคะ
ใช่ นี่มีทะเล มีมีเนี่ยมีประมงพื้นบ้านนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายคลิปกันนี่นะ
อ๋อ เราจะเดินตลาดตรงนี้กันใช่ไหมคะ
โอ้ดูดูดิปลาได้แปลกๆอ่ะปลาใหม่ๆเลยนะน่ะ
ป๋ายืนรอแล้วค่ะ แหมหล่อเชียวนะเออ
อืมปลาเคนมาแล้วปลาเคนมาแล้ว
โอ้สวยมาก เดี๋ยวจะไม่ได้สวัสดีพี่เคนเลยพี่เคนสวัสดีนะครับพี่เคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะพี่เคน
สวัสดีตอนเช้านะ Good morning กันหน่อยโอ้ท้ายหาดราไวย์แล้วพี่เคน
ใช่เราไวหาดสวย
สวยสวยมาก
เดี๋ยวเราจะมาแคมปิ้งกันแถวนี้คลิปเป็นตามไปดูช่องลุงเด่นได้เราจะทำอาหารกันนี่มาดูหน่อยโอ้ทำไมทะเลที่นี่สวยอ่ะ ก็คือเล่นน้ำได้เลยเนาะ
ได้เลยได้เลยแล้วคนหาปลาก็เพิ่งขึ้นมา
เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูตลาดปลาข้างหน้าด้วยนะครับ
เนี่ยปลาอยู่ปลาอยู่ในนั้นอยู่เลย
อ๋อเขาจะเขาเขากำลังเอาปลาขึ้น
ใช่
ไหนที่ไหน
นั่นไงเรือเนี่ยปลาอยู่ในกระชังอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อนี่นะที่อยู่ในกระชังนี่นะ
เนี่ยเรือหาปลาทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ
แล้วสมมติว่าถ้าเราข้ามเช่าเรือข้ามเกาะนี่ ยังไงพี่เคนเขาคิดยังไง
ก็ ไม่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่ก็มีเรือเยอะแยะเลยเขา
แต่พี่เคนบอกว่าตรงเนี้ยพี่เคนเคยไปแคมป์ด้วยเหรอ
ใช่
ตอนมาภูเก็ตตอนก่อนก่อนจะซื้อเกาะตรงนี้ใช่ไหม
เออไม่ใช่
ไม่ใช่อีกแล้วไปนอนแคมปิ้งได้เขาบอก
ใช่
เนี่ยรอบหน้าเรามีโอกาสมานี่เราก็อาจจะไปแคมป์กันนะครับคือเหมาเรือไปแล้วก็
ถ้ามีเวลาเยอะเนี่ยไปขับเรือเล่นเที่ยวเกาะนู้นเกาะนี้
เนาะไปดู
อ่า
ใช่ใช่เนาะอยากไปอยู่นะแต่ว่า
ได้หมดเลย
อืม
เวลามันน้อยมากเหลือเกิน
อืม
จะว่าน้อยก็ไม่น้อยเราก็มาเกือบจะเป็นครึ่งเดือนแล้วแต่ไม่พอครึ่งเดือนไม่พอครับมาเที่ยวที่นี่มาเที่ยวภาคใต้จากเหนือมาใต้นี่มันต้อง สามสิบวัน
ใช่
สักเดือนหนึ่งนะพี่เคนนะ
ใช่เดือนหนึ่งอะนะ
ยี่สิบยี่สิบวันไม่พอครับ แล้วตอนนี้เป็นตลาดที่ชาวประมงที่นี่เขาหาเราขึ้นมาขายเลย
ปลาเยอะสดมากเลย
ปลาเยอะแล้วก็สดมาก
สดมากสดมาก
เอาอะ ไปดูปลา เอาปลานี่จอดรถสะดวกสบายครับจอดนี่เลย
มีร้านอาหารเรียบร้อยเลย
มีร้านอาหารมีค่ายมวยด้วยนะ ฝรั่งมาซ้อมมวยเต็มเลย
ฝรั่งชอบกีฬาแบบนี้นะ
อืม
โอ้เจอแมวอีกแล้ว
ฮะ ไปไปไป
คนชอบแมว <laughs> เจอแมวอีกแล้ว
นี่
โอ้
ปลาจากทะเลอ่าวอ่าวไทยเหรอทะเลอะไรนะอันดามันนะ
ชาวประมงเขาขึ้นมาตรงนี้
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับ
ปลาอะไรปลาเก๋าเหรอ
อืมตาใสๆเลย
ปลาโฉมงามตัวเล็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่เธอไม่รู้จักปลาขนาดนั้นหรอก อันนี้อันนี้ปลาอะไรอย่างงี้พี่เคนยังไง
ตะมะตะมะ
ปลาตะมะ ที่นี่เขาเรียกทะเลอันดามันเนาะอันดามันปลามันก็จะไม่เหมือน ปลาฝั่งอ่าวไทยนะคล้ายๆแต่บางอย่างก็ เยอะกว่าหรือว่าน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราซื้อตอนเช้าปลามงตาเหลือง
อ๋อนี่เหรอ นี่แหละเดี๋ยวเราจะแกงปลานี่นะครับ
ช่อน
ใช่ครับลูกช่อน
ช่อนทะเลเหรอครับ
มันมันหลงมาจากในทุ่งนา
อ๋อ ก็เลยมาอยู่ทะเล
ต้มยำได้อุ้ยเขาเลี้ยงเหยี่ยวด้วย
ฮะ เออสวยเนาะ เหยี่ยวอะ
เหยี่ยวแดง
เหยี่ยวแดง
เขารับเขาขออนุญาตถ่ายคลิปนะเขารับจ้างเอาไปไล่นกอะไรที่มันอยู่ตามโรงสีอ่ะ
เลี้ยงเล่นๆเพราะปลาเหลือเยอะใช่ไหมก็ได้กินไง
ไว้ดูเล่นเฉย
อ๋อ
ๆตัวเล็กๆสองตัวก็อิ่มแล้ว
เออ โอ้พี่เคนตัวนี้น่ากิน
ปลาสร้อยอ่ะ
ก้อย
อื
ดูดูปลานุ่นเลยหนังไม่มีแล้ว
ใช่
เฮ้ย
วัวปลาวัว
ปลาวัว
อ๋อทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ
ผมถอดเสื้อออกแล้วแล้ว
ธรรมดามันใส่เสื้ออยู่
อ๋อ
ลอกหนังออกหมดแล้วอันนี้แล่เอาแต่เนื้อทอดอย่างนี้เลย
อ๋อ ปลาวัวนี่ไม่เคยเห็นนะ ทะเลอื่นมีไหมล่ะพี่เคน
มีมีมี
เนี่ยหนังหนังหนังมันจะเป็นเสียงเงี้ย
อืม
เอาลง stay here.
อืมดีเนาะอันนี้ไม่เคยเห็นนะปลาวัว
อันนี้วัวนี่ไม่กินหญ้า
ไม่กินหญ้าครับปลาแหมแม่ค้าที่นี่ก็จะได้ใจดี อันนี้อันนี้โลเท่าไหร่ครับปลาอย่างงี้
ใส่มากเลย
โลร้อยยี่
ไม่แพงนะ
คล้ายๆรสชาติออกคล้ายๆปลาเก๋าไหมพี่เคน
มันจะออกเดิบๆหน่อยฮะ
ถ้าเอาไปเผาอ่ะอร่อย
นี่อันไหนครับ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กนี่ไปเผาแบบนี้เอาไปแกงส้ม
อ๋อนี่แกงส้มอันนี้ไป เผามันคล้ายปลานิลอย่างงี้นะเนาะ
ใช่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 
เออ
คล้ายกันเลย
อันนี้โลเท่าไหร่ครับอย่างงี้
ตัวเล็กกิโล
โลละร้อย อืม อันนี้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 อันเดียวกันใช่ไหมหรือว่านี่เป็นนี้อ๋อนี่ไปเผากัน
ญาติเดียวกันญาติกัน
ได้ได้แต่ถ้าตัวใหญ่เขาแนะนำ
แกงส้ม
See you again next year next time.
ดู
ถ้าเอาไปแกงส้มจะมัน
อืม อันนี้อันนี้ไม่ใช่กระพงเหลืองมั้ง
ไม่ใช่ครับ
ไอ้ตะมะ
ตะมะเออตายแล้วชื่อมันเยอะจังเลย แต่นั้นน่าสนใจเอาใส่ตู้ไปเผาไหมเอาไปเผาแบบ ไม่เคยกิน
ปลาสร้อยอร่อยกว่าตัวเล็กๆอ่ะไซไซกับโลกว่ากว่า
นี่ตัวนี้เหรอฮะ
ใช่ เผาอร่อย
อืม
มาดามเมื่อกี้ก็เอาไปเผา
อ๋อเขาก็เอาไปย่างนะ
ตักไข่ใส่ในท้อง
ครับเอาเออมันก็ย่างปลานิลปลาทับทิมมันนะ
ใช่ ยอดอันนี้
เออ
อร่อย
เนื้อหวาน
เดี๋ยวอาจจะเอานะเดี๋ยวเขาแต่อาจจะเอาอยู่นะใส่ตู้คือมันไม่ได้ไม่ได้เผาที่นี่ไปเผาที่อื่น พี่เคนไม่ได้กินด้วยนะ
เพราะที่นี่เขาไม่ให้เผาแล้ว
อ๋อที่นี่เขาไม่ให้จุดเตาไม่ให้เผา
อ่า
ไม่ใช่หรอก <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่ใช่ เขา เออเผาใคร
เอาขยะ ถ้าเผาปลาได้
แหม บ้านนี้อัธยาศัยดีนี่น้ำกระท่อมเปล่าเนี่ยมีสักให้ผมแบ่งสักให้ผมสักหน่อยไหม ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะเอามาเอาอยู่ตัวนี้สองตัวนี้ครับ ครับ ครับ อ่ะ อืม นี่มาดูหน่อยโหนี่ขายเป็นกองเหรอ โอ้นี่ก็
อุ้ยปลาอะไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นกองค่ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปอุ้ยปลา
ครับ
ปลาอะไรคะเนี่ย
อะไรครับ
หูกอค่ะ
อืมแปลกๆเนื้อปลานี่เนาะนี่โลเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ร้อยยี่ค่ะ
โลร้อยยี่
ค่ะ
อันนี้อะไรปลา
มี
กล้วย
เขาแพะเขาแพะ
หนวดด้วย
หนวด
อะไรนะ
เขาแพะ
เขาแพะ
ปลาเขาแพะ
กล้วยหนวด
กล้วยหนวดโอ้มีปลาชื่อแปลกๆ
สายันบางคนก็เรียกสายันกล้วย
หลายยันหลายชื่อหลายชื่อ
อืมอ๋อปลาสายัน
หนวด นี่ก็หลายชื่อนี่ก็หลายชื่อ
ก็ดูดูนี่ดูนี่ดูนี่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 
อ๋อหนวด
นี่ก็หลายชื่อ
ปลาสายัน อันนี้ที่ว่าเขาเอาเผาเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่าซอยนกเขา
เจ้านกเขาปลาเงา
อืม
ปลาเงา
ลิเบีย
อืมอันนี้โลเท่าไหร่ครับ
นี่โลละร้อยค่ะ
อืม ไซส์สวยเลยนะ
โฉมงามของของเราฝ้าย
นี่อ๋อนี่โฉมงาม
อร่อยไหมเนี่ย
นี่โลเท่าไหร่ครับ
ไหนคะ
ปลาโฉมงามนี่
ไหนยาโฉมงาม
นี่ไม่ใช่โฉมงามใช่ไหม
หมูแซ่อ่ะแล้วแต่บางคนก็เรียกโฉมงามนะคะเรายี่จ้ะ
เออ อันนี้อันนี้อันนี้กับตัวนั้นอันเดียวกันไหม
อันเดียวกันกันตัวเล็กตัวใหญ่
อันเดียวกันนะ อืม
แซ่
ปลาที่นี่สดมากตลาดที่นี่ดูตามันใสแบบ
โฉมงาม
แล้วปลามันทะเลตรงนี้วางขึ้นวางก็ขึ้นมาขาย
โอ้ยสวย นี่เนาะ ขึ้นมาตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดนะครับขอบคุณมากนะครับแม่ค้าที่นี่อาจจะใสดีครับ นี่เดี๋ยวเราจะผัดอันนี้ด้วยในคลิปลุงเด่น
ทำบ้าน
นะครับ ครับ
ปลาสดๆเลยอะลุงเด่นนี่
อุ้ย นกแก้ว ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
เหมือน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 นกแก้วไป
ปลานกแก้วเหรอ
แก้วจะ
แหม น้องน้องฝ้ายเจอความน่ารักของปลาเลยครับ
ทางโขนั้นเขาจะไม่ค่อยให้ขายเพราะว่ามันไม่ผ่านเนาะ
เออครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่เขาไม่ไม่เป็นไรแล้ว
อ๋อ
กรมเขามาแล้ว ทาง
โลเท่าไหร่ครับอย่างนั้น
อนุญาตแล้ว
อันนี้โลร้อยยี่ขออนุญาตแล้วจ้ะ
อืม
ร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
โลร้อยยี่สิบ
เป๊ะเวอร์เลย ว่าไงเธออ่าเห็นสักตัว
ปลาหางแข็ง
ตัวหนึ่ง อะไรอีกอะเธอทำไปอันนี้ไหมถุงหกสิบหกสิบเธอ
โอ้ถุงถุงละหกสิบบาทเองเหรอครับนะ ถุงละหกสิบเองไง เหลือกินเลยบ้านเรานี่ปลาน้ำจืด นี่ปลานกแก้วพี่น้อง
น่ารักดีเนาะ
อืมสวยนะ สวยเดี๋ยวเดินดูหน่อยนะ มันดูเจ้านี่นะ
ค่ะเนี่ย ดูงาม ได้ได้ตัวใหญ่ไหมล่ะ
เออโอ้ยใหญ่จริงนี่
ใหญ่จริง
สามโลนึงสี่โลมั้งครับนี่
ไม่ได้ใจเล่นลืมนะมีอยู่สองตัวค่ะ
อืม
ตัวตัวเข้าไปแล้ว
โลเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบอันนี้ละอันนี้นี่โลเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ร้อยสิบ
แต่ที่จริงมันก็พอซื้อซื้อจะซื้อกลับบ้านด้วยนะจะเอาตัวไหน
ปลาเมื่อเช้านี้สบาย
มันใหญ่มันไม่มีที่ใส่นะ
ตัดตัดน้ำไปได้ตัดครึ่ง
อืม
ตัดครึ่งได้ค่ะ
ถ้าตัดครึ่งเราก็ไปถ่ายคลิปไม่ได้ไม่สวยนะ
อืมจะ
ไม่ต้องล้างตัดครึ่งเลยไม่ต้องล้าง
อืม
ให้ให้เขาอมมันนั้นไปเลย
อันนี้อันนี้เนื้อปลาช่อนดูนี่เนื้อปลาช่อนนี่
นี่เนื้อปลาตัวนี้
อ๋อช่อนทะเลนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมเนื้อปลาช่อนทะเลครับนี่ตัวนี้เนาะนี่หน้าตาของเขา
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ถ้าว่าถ้าถ้ากินดิบนะเอาไปทั้งตัว
ถ้ากินดิบ
กินดิบ
ไม่ที่เขากินอะไร
ซาซิมินี่
ซาซิมิ
ซาซามิ
อ๋อ
โอ้
ปลาช่อนทะเลนี่ซาซิมิได้นะครับ
เนี่ยปลาซิมิช่อนทะเลนี่แหละ
อ๋อ
ของพี่ถุงนึงของพี่ถุงนึง
สามทั้งหมดตรงนี้
ทั้งหมดสามถุง
โอ้สุดยอดนะ
อันเนี้ยซาซิมิแล้วก็เนี่ยซาซิมิ
โอ้อย่างนี้ก็นี่ก็ซาซิมิได้เหรอครับนี่
ครับที่ว่าเขาไปกินกันบ่อย
นั่นได้อร่อย
อันนี้ติดอวนมานะตึงเห็นเห็น
ๆครับปลาอ้วนทั้งนั้นเลย
อ้วนค่ะปลาอ้วนหมดเลย
ปลาอวนเลยนะครับเห็นเห็นรอยอวน
ไอ้ก้อยนุกเช จากช้างยัง
ทำทำกับแก
ช้างยัง
ทำเร็ว
ที่บอกเขาสั่งสั่งตัวใหญ่เพราะว่าเวลาขายประมาณตัวสิบกว่าโลเจ็ด
เอาปลาช่อน
ปลาช่อนนั้นโลเท่าไหร่ครับปลาช่อนทะเล
ร้อยหนึ่งค่ะ
อ่าเขาบอกเอาไปกินซาซิมิได้แต่ว่า เอาไปผัดฉ่ามั้งได้ไหม
ได้ครับได้ได้หมดเลยเนี่ย
ได้หมดเลยทุกอย่าง
ต้มแกงส้มก็ได้
อืมได้หมด
อืม
แต่แกงส้มไม่อยากสนับสนุนก็ต้องใช้ส้มมะนาว
ได้หมด แกง แต่แกงส้มลงใส่มะนาว
ต้องใส่มะนาว
มันจะอร่อยถ้าใส่แกงส้ม
ครับ
มันมันจะได้ตัดตัดกันไง
ธรรมดามันจะไม่อร่อย
อืมเขาจะเอาอะไรเอาอะไรติดอะไรติดใส่ตู้ตู้ไว้เผื่อเราไปเผาไปจะเอานี่ไปเอานี่ไปเผาไป
ดาว เดี๋ยวนี้ไปบ้านส้มไหม
เอานี้ด้วยก็ได้
ฮะ
ไปไหนคะ
ฮะ
เอาเอาตัวนี้เอาเอา
เอาตัวใหญ่ๆหน่อย
เดี๋ยวไปซื้อ
ไปกี่ตัวคะ
สองตัวป่ะครับเอาตัวใหญ่ นี่ไหม
อ่าสองตัว
โอเคพอละสองตัว
นี่ เขาบอกไปเผาอร่อยมันไข่ปลานิลยังไม่เอาเอาสองตัวนี้ก่อน นี่ไปซื้อของลุงเขานั้นด้วย ราคาเดียวกับปลานิลเลยนะสองตัวร้อยสามสิบบาทโลสามขีดแต่ตัวใหญ่ไปเริ่มเลยนะฮะ
ร้อยสามสิบ
อ่า
นี่
พี่เคนมือไว
หาทองให้ก่อนไหม
เออให้เขามาท้องเลยไหม
อ่าผ่าท้องแล้วผมจะได้ยัดเลยเนาะเอาเกดีมดีมกันครับ นี่ที่นี่เขามีบริการนี่ปลาช่อนทะเลเขาบอกซาซิมิ อร่อยมากแล้ว ตาพี่เขาทำให้เลย อยากชิม แล้วก็นี่
เอาไอ้ไอ้นั่น
กิโล นี่ปลาช่อนทะเลเขามันเป็นปลาที่เขากินวาซาบิกินแบบซาซิมิกัน นะเอาเอาเลยครับตรงนี้ทำให้ผมด้วยเนาะ
อันนี้ทำแล้วก็อันนี้
กลับบ้าน
ปาดใช่ไหม ไม่ปาดเนาะ
นี่เอากลับบ้านนะนี่
เอาเอาไส้ออกไหม
เอาเอาออกก็ได้ครับเอาไป
เอาไส้ออก
จะเอากลับบ้านนะครับ
ตัวเดียวเหรอ
สองตัวไหม
อันนี้ด้วยนะ
โอ้ สดๆเลยครับ
วันกิโล
เย่ <laughs> โอเคเลย
อ๋อ ตัวแปดสิบบาทพี่น้องซาซิมิได้จานหนึ่งแกบอก
ได้เลยสบาย
สบาย
สองข้าง
อ่า
อยากจะให้
เออ ครับ
ยี่สิบหกขีด
ค่ะ
อืม สองโลครึ่งสองโลหกตัวนั้น สองโลหก เอาขี้ออกอย่างเดียวเขาบอกปลานั้นเผาอร่อยนะครับเนี่ยจะไปเผาเชียงรายเนี่ยปลาเนี่ย เดี๋ยวใส่ตู้เย็นฟิตไปเลย เดี๋ยวสั่งใส่ลบยี่สิบไป ไปถึงไปถึงเชียงรายนั่นแหละ เนี่ยเขาก็ทำนี่เลย อันนี้ ไอ้ตัวนี้ก็น่าเอาไปนะแต่มันตัวใหญ่ไปหน่อยมันมัน มันใส่ฟิตตู้เย็นตู้เย็นเราไม่ได้แต่สองตัวน่าใส่ได้อันนี้ก็จะ
อันนี้จะเผาตรงนี้เลยเนาะ
เอออันนี้ก็ใส่ใส่ฟิตเหมือนกัน ไม่มีเวลาเผาอะ เรือก็สวยๆพี่น้องดูวิวเขาเนาะ
สามเก้าสองสามเก้าศูนย์
สามร้อยเก้าสิบบาทสามตัว
เดี๋ยวไปดูพ่อทำก็ได้
โอ้ สวยมากทะเลภูเก็ตครับ นี่เรามาดู นี่เขียงของคุณตาแก ทำให้เรียบร้อย อยากได้ปลากลับบงกลับบ้าน ลืมชื่อมันแล้วครับปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาสร้อยครับ
ปลาสร้อย <laughs> บ้านเราสร้อยคนละอย่างนะ นี่สร้อยโอ้ background ข้างหลัง คนอาจจะมืดๆหน่อยเพราะ background ข้างหลังมันสวยแต่ให้ดู background แล้วกัน
โอ้พี่เคนเล่น
นอกนอกจากจะย่างแล้วมีอะไรอีกครับ
แกงส้ม
แกงส้มก็ได้นะอ๋อได้ได้งั้นก็ซื้อใส่ตู้เย็นไว้เลย เดี๋ยวผมก็ซื้อพริกแกงใต้มาเยอะครับเดี๋ยว
นะ
แกงอืม
แกงใต้ต้องไงนั้นด้วยแกงใส่ก็หน่อไม้ดอง
ครับครับ
หน่อไม้ดองมันมีขาย
อ่าเมื่อกี้ผมก็ซื้อมาจากตลาดที่หน่อไม้ที่นี่เขาจะฝานเป็นวงๆครับแกงอร่อย ไปหามาจากไหนล่ะครับหน่อไม้ที่
หน่อไม้ของป้าที่บ้านใส่เองเลย
โอ้
ถ้าในตลาดในเมืองถ้าถ้าเป็นหน่อไม้ถัง
ครับ
ไม่อร่อย
เออ
อันนี้คือ
ถือในในนี้ก็มีหน่อไม้ปลูกเหรอครับในบนเกาะภูเก็ตนี่
เยอะแยะครับ
เยอะนะอ๋อนี่เป็นน้องดูตัวใหญ่นี่
เขาเรียกไอ้ไม้ไผ่ตรงอ่ะ
ครับ
อันนี้แม่เนื้อ
ว้าว
ฝรั่งยี่สิบ
โอ้
โห
วัดตัวใหญ่เลย
เขาจะเอาแต่เนื้อเหรอครับ
ครับ
งั้นผมเอาหัวแล้วกันนะ
ลูกค้าประจำ
เออ ไม่แพงนะครับพี่น้องตัวนี้ถ้าใหญ่ๆเนี่ยผมอยู่อยู่เชียงรายเนี่ยผมไปถ่ายคอนเทนต์ผมนี่ สามโลก็สามร้อยนะ
สามร้อยยี่สิบ
เนี่ย
สามร้อยหก
เนี่ยสามโลก็สามร้อยยี่สามร้อยกว่าบาทโลร้อยยี่ครับเราไปหยิบย่างทั้งตัวเนี่ยโอ้กินกันทั้งตระกูลนะครับเนี่ยทำน้ำจิ้มแจ่วทำผัก ผักกินกับผักกินกับอะไร ถ้าเราจะฟิตไปเราก็ให้เขาเอาเครื่องในออกงี้มันเขาก็บริการทำให้ฟรี
ใช่
มันก็จะได้อยู่ได้นานนะ เป็นคอนเทนต์ดีครับพี่น้องแต่ว่าอันนี้ได้กินสดครับ ไอเราจะกินปลาช่อนทะเลสดๆโอ้ไข่ด้วยเหรอครับเนี่ย ปลานี้ก็มีไข่ด้วยนะ อันนี้เขาติดอวนเหรอเขาติดอะไรกันอย่างนี้
ติดอวนฮะ
อวน
ออกไปเองมาเช้าออกไปเองนะ
วันนี้ตามไปหาเองเลยนะ
ครับ
หามากับมือเลยนะ
ได้
สุดยอดสุดยอด เรือลำไหนครับของตา ที่
สุขสิริขวัญ
โอ้ ไปไกลไหมครับนี่ประมาณกี่กิโล
ประมาณออกไปเมื่อเช้าประมาณสิบกว่าโลสิบสองโลได้
สิบกว่าโล ใส่ไว้ตั้งแต่วันก่อนนั่นเหรอครับหรือว่าเพิ่งไปใส่เลยใส่แล้วก็ได้มาเลย
ใช่ ครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงก็กลับเลยเหรอครับนี่อันนี้
กว่าจะเสร็จงานก็ประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิด
โอ้วันหลังตามไปถ่ายคลิปได้ไหมครับเนี่ย
ๆได้
ได้คอนเทนต์นะ
อะไรเหรอ
ตาแกมีเรือวันหลังไม่ขึ้นเรือกับแกไปเลย ออกกี่โมงนะครับ
ตอนเย็นก็ห้าโมง ห้าโมงกว่า
อ๋อน่ารัก
ตอนเย็นห้าโมงกว่าแล้วกลับกี่โมงครับ
สามทุ่ม
เออ
ก็โอเคอยู่นี่ไม่
เออ ผมก็เอาอะไร ใส่ติดเรือไปได้ไม่เมามั้งเรือแค่นี้เนาะ
ไม่แน่ถ้าคน
ไม่เนี่ย
ถ้าคนจะเมาเมาตรงไหนก็เมา
อ่าถ้ามาถ้าจะถ้ากลัวเมาก็เอานั่นไปด้วยได้ไหมในเรือนี่เขาผิดกฎไหมครับ
อะไรครับ
เครื่องดื่มไม่เหมือนเอาน้ำน้ำน้ำเป็นฟองๆมากินด้วย
อ๋อได้
เป็นซาซิมิครับพี่เคนหน้าหน้าไปกับตานะ แกไปแกมีเรือแล้วก็แกออกเอง
ไม่ผมไปหลายคนผมไปมันไม่มีที่นั่งมันเกะกะเพราะเรือเราทำงานคนเดียวได้
อ๋อต้องไปคนเดียวได้ อ๋อผมไปคนเดียวได้ รอบรอบหน้ามาเดี๋ยวติดต่อตาไว้ก่อน ไม่ต้องติดต่อมาหาที่นี่เลยเนาะ
ได้ แต่ต้องดูจังหวะด้วยบางทีก็ถ้าลมจัดเราก็ออกไม่ได้
อ่าถ้าเป็นลมเป็นพายุก็ไม่ออกเนาะ
ใช่ถ้าน้ำเชี่ยวเราก็ออกไม่ได้เพราะเราปล่อยอวนอย่างนี้น้ำเชี่ยวน้ำพาเข้าหินหมด
ครับ ต้องเอาโซดาล้างไหมครับนี่อย่างนี้
แล้วแต่ ไม่ต้องก็ได้เพราะมันจะไม่คาว
ไม่คาวนะ
แต่น้ำทะเลเนี่ยล้าง
อืม
นี่เราทำด้วยน้ำทางเลนะ
ครับ
อืมฉะนั้นเนี่ยเราอยู่กันล้างน้ำทะเลปีหนึ่ง
นี่นะ อ๋อ
ไม่ต้มก็ได้
นี่เขาก็ตักน้ำทะเลขึ้นมาแล้ว
สด
ครับ พี่เคนเคยกินสดไหมปลานี่
ไม่เคย
เขานิยมกินกันสดเหรอปลานี้
ใช่
เออเขาเขา
ส่วนมากเขานิยมกินสดเนาะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผมแบบ อยากจะกินเองไม่ใช่นะคือที่นี่เขากินกันอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อ่า
ถ้าขึ้นไปตามแพในกลางทะเลเนี่ยเขาจับมาเป็นๆทำเลยอะ
อ่า
แพที่เขาเลี้ยงไว้อะ
ครับโอ้น่ากินนะ
ที่กระชัง
ที่กระชังอะไร
ก็ถูกมากหมึกตัวหลายร้อยอันนี้ตัวนี่แปดสิบบาท
แต่มัน ไอ้มันไม่นิ่มเหมือนกับปลาธรรมชาติ
เออ
ครับตัวมันเล็กใช่ไหม
ใช่ไอ้นู่นคนเลี้ยงกันได้กันนาแล้ว
เอาไปนั่ง
คือมันบางทีถ้าเป็นน่ากินนะผมก็เป็นคนชอบจริงๆต้องกินเย็นๆหน่อยนะปลานี่เนาะ
ไปถึงก็ใส่
แช่น้ำแข็งหน่อย
ฟิต ใส่ฟิตสักสิบห้านาทียี่สิบนาที
เดี๋ยวเอาแช่น้ำแข็งก็ได้ไหมครับแช่น้ำแข็งโซดาเนาะ
แช่น้ำแข็งก็ได้ ได้ แต่ถ้าให้อร่อยแล้วก็แช่ฟิตพอเป็นเกล็ดน้ำแข็งหน่อย
อืมเวลาเราหั่นมันจะได้นี่ครับเนาะ
ๆใช่
โอ้โห แล่ปลาสวยมาก
แล้วไอ้นั่นด้วยไอ้
ว้าว โอ้น่ากินนะ
อืม จริงครับพี่เคนกินไหม
ไม่
อ้าว
ช่วงนี้ไม่กินของดิบ
แม่น่ากินน่ากินไม่กินครับพี่น้อง
ของดิบไม่ชอบชอบของสด
พวกสอ๋อ มาแล้วอันนี้เข้ากับป๋าเคนบ้างเนี่ยของดิบไม่ชอบ ชอบของสด <laughs> อ่ะพี่น้อง
เหมาะกับลุงเด่นอย่างเงี้ยดิบๆไว้
โอ้มาถึงภูเก็ตแล้วต้องกินสิพอคุณตาแกบอกว่า โอ้ยซาซิมิอร่อยมากผมนี่น้ำลายไหลเลย
เนื้อสดมากเลยอะ
มันสดนะพี่เคนนะ
ไม่ผ่านน้ำแข็งเลยนี่มาเมื่อกี้เอง
เออ
มาเมื่อกี้เองไม่ผ่านน้ำแข็งเลย
ตัวตัวใหญ่ก็ไปแล้วตัวตัวนึงใหญ่กว่านี้
สดสด
อืมเขาก็ไปทำเมนูนี้แหละครับ
ไม่ทราบเหมือนกันก็ไปทั้งตัวเมื่อกี้
อืม คนเคยกินเขาก็จะรู้เนาะ
ที่เขาไปทำห่อหมกก็ได้
ห่อหมกแกงส้ม
ห่อหมกอร่อย
อ๋อเคยได้ยินอยู่ห่อหมกปลาช่อนทะเล
อืม
แล้วก็ทำไมนั่นก็อร่อยปลาทำปลาเค็มอ่ะ
อ๋อ
อืม
ปลาเค็มนะครับ
อ่า
แล่ตากแดดเดียวก็ได้
อืม แปลกดีครับไม่เคยกินเนี่ย
มาภูเก็ตกินของแปลกแล้ว
ต้องมาหลายๆวันหน่อย
มากี่วันแล้วครับ
ต้องมาวัน
มาสองวัน
เมื่อวาน
มามาวันได้สองเนี่ย
วันนี้จะกลับแล้ว
วันที่สอง
ขับรถ
โอ้ใสจริงครับพี่น้องดู ตอนนี้นอกจากจะหาปลาเก่งแล้วยังแล่ปลาเก่งนะอยู่กับอยู่กับเรืออยู่กับปลามาทั้งชีวิตเนาะ เก่งเลยดู
ชีวิตไม่มีใครบังคับ
ครับ
ยกเว้นจากเมีย
ฮะ
วงเล็บไว้หน่อยนึง
จุด
เออ
จุดจบอยู่ตรงนี้นี่เอง
ชีวิตชีวิตนี่ไม่มีใครบังคับ วงเล็บนอกจากเมียครับ ตัวนี้แปดสิบบาทเองครับทำให้เรียบร้อยพี่น้อง
อ๋อฟังด้วยอ่ะ
อืม นี่
อ๋อ
โอ้ ก้างเกลืองนี้ออกให้หมดเลย อืม ใคร
เขาฟังด้วยอ่ะ
มันฟังด้วยโอ้ฟังเอียงหัวฟัง
ใครที่จะไปทำห่อหมกปลาช่อนทะเลก็อย่างนี้นะ โอ้เขาจะแล่เอาก้างนั้นออก
ร่างกลาง
เราก็ได้ปลากลับบ้านหลายตัวเหมือนกันครับ สี่ตัวเนาะ
ดูเหมือนทำได้ง่ายแล้วแต่เราไปทำไม่เคยได้สักทีเนาะ
มีดมีดต้องคมๆเงี้ยนะ
โอ้น่ารักจังเลยอยากเรียน
นั่งฝรั่งมานั่งดูนั่งเล่นขอหมื่นหาขายไหมบอก <laughs> ได้
ฝรั่งให้หมื่นหนึ่งเลยเหรอครับเนี่ยเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับกี่เดือนนะ
ปีเดียวปีเด็ดเสร็จ
อันนี้เขาแล่ให้เราแล้วเราไปหั่นเองเดี๋ยวเราไปฟิตแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เราไปนอกน้ำแข็งเราน้ำแข็งใส่ถุงอ่ะ แล้วเราก็ อ่าเดี๋ยวครับครับครับ อันนี้อันนี้ปลาลูกค้าฝรั่งเขาสั่งเขาดู
แน่เนื้อเหมือนกัน
อันนี้เขาจะไปทำถ้าคุณตาบอกเขาอาจจะเอาไปทำสเต็กฝรั่ง
เนื้อขึ้นเนื้อ
โอ้โห โอ้ดูอันนี้แหละปลานี่กิโลละยี่ฝรั่งเขาซื้อไปแล้วเขาชอบเอาไปทำเป็นสเต็กครับพี่น้อง สเต็กปลาอะไรเงี้ยมันสดดีเนาะ อืมก็อยากเห็นวิธีทำมาเดี๋ยวเขาดูแป๊บนึง อืม ถ้าทำทำไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้เนาะ
ก็ได้เอาหนังออก
อันนี้เราจะลืบหนังออกเหรอครับนี่
ใช่เอาเป็นเนื้อ
อืมทำยังไงนี่เขาดูหน่อย อย่างอย่างนี้เอาแต่เนื้อหัวอะไรเขาเอาทิ้งหมดแล้วครับนี่
เราไม่ทิ้งไงเราไปเองเองเหรอ
อ๋อเจ้าของเรือ <laughs> เขาแต่เขาไม่เอา
ไม่เอา
ไอ้ไอ้ส่วนนี้คือไม่เอาแล้วเหรออย่างเงี้ยโอ้
ไม่เอาแล้ว สบายแล้ว
อ๋อ โอ้
แกงได้หม้อใหญ่แล้วนั่นแหละ
ฮะ ใช่อันนั้นคือเขาไม่เอา
แกงได้หม้อ
เขาเอาแค่นี้นะ
แค่นี้เลย แค่นี้ก็ยังเหลือแต่เนื้อด้วยไหมเดี๋ยวดูก่อน
โอ้ได้ได้นี่คุณยายแถมน้ำแข็งให้แล้วปลาแล้วก็เรียบทำให้เรียบร้อยของเราสิ อ่าสองตัว เออนี่อันนี้เดี๋ยวพี่น้องอันนี้เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องดู อันนี้ <laughs> เดี๋ยวอยากเห็นเนื้อมันแป๊บนึง ฝรั่งเขาก็มีครัวอยู่ครับเขามาเช่าโรงแรมเขาก็มีครัวมีอะไรเขาท
บางทีก็ซื้อบ้านนะ
ไม่ซื้อบ้านกับพวกนี้
ำอ๋อเขาซื้อบ้านแถวนี้เหรอครับ
ถ้ามาซื้อทุกวันไอ้เนี่ย
อ๋อ
บางคนมาซื้อทุกวันซื้อประจำเลย
มันอยู่นานแล้ว
คือเขามีบ้านอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
โอ้เยอะแยะ
อืม
นี่ลูกค้าประจำนี่อยู่กันมาเป็นปีแล้วนี่ที่ซื้อกันนะซื้อ
ครับ
ภูเก็ตไม่มีพวกมันไม่จะเดินรอบที่ดินอย่างนี้แพงขึ้นริบลิ่ว
ขายกันนะ
ครับ
เมื่อก่อนมีแต่คนบ้านบ้านอย่างนี้ที่ดินอย่างนี้บ้านบ้านพอมาเดี๋ยวนี้พวกฝรั่งเยอะวันนี้โอ้ริบลิ่วเลย
ครับ แพงเลยนะตอนนี้เขาจะออกกฎหมายใหม่ด้วยนี่ถ้าใครอยู่เกินสามปี
ครับ
ก็ให้ซื้อได้ไม่เกินหนึ่งไร่ ให้ต่างชาติมาซื้อ ซื้อแบบซื้อซื้อแบบเป็นชื่อของตัวเองได้เลย
เดี๋ยวนี้นู่นดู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 ข้างบนนู่นนู่นเห็นไหมนู่น
ครับ นั่นนะฮะ
พื้นที่สีเขียวตรงนั้นเลยนั่นน่ะ
เป็นบ้านหมดเนาะ
ครับไม่ใช่ว่าที่ถนนนะที่ทวหกนี่
อ๋อ
ที่จับจองนี่
ครับ
นั่นน่ะดูเต็มหมดทั้งคอเลย
อ๋อ
ไม่ใช่เท่าที่เห็นตรงนี้ทั้งทั้งลูกก็เลย
ครับครับ
ด้านนู้นด้านไหนเห็นหมด
เออ
ฝรั่งหมด
ครับโอ้เนื้อมันน่ากินมากนี่เราดู มันมีก้างเล็กก้างน้อยไหมครับไม่ค่อยมีเยอะเนาะ
ไม่ไม่มี
ไม่ตัดออกหมดไงเนี่ยเหลืออันเล่ออกเหลือแต่เนื้อนี่เนื้อ
อืม อืม
เพียวๆ
ในเนื้อนั้นไม่มีแล้ว
เขาได้กินของดีเลยเนาะถึงว่าฝรั่งเขามาอยู่ที่นี่เขาได้กินปลาสดๆแล้วปลาที่ไทยมันก็ไม่แพงด้วยถ้าเป็นเงินดอลลาร์ก็ ตัวนี้ก็ ไม่ถึงสิบดอลลาร์ สิบประมาณสิบดอลลาร์ได้ปลา ครับได้ปลาสดขนาดนี้ไปกินก็คุ้มเขาละ กินได้จริงนะกินได้จริงนะพี่เคนพี่เคน ปลาช่อนทะเลครับพี่น้อง นี่ ทำยังไงดีเนาะ
ยังไงอ่ะ เอาอย่างนี้เลยนะ
โอ้ ดีนะสวยนะเนี่ย ตอนเย็นๆเนี่ยเก็บเก็บไปให้พี่ตอนเย็นๆหน่อยนะเนี่ย พี่เคนคงไม่กินเราสดๆอย่างเงี้ยมีแต่ผมกินคนเดียว อืมเชฟอะไรเนี่ยอันนี้วางบนก้อนน้ำแข็งนะครับ ให้มัน พอแค่นี้พอ
ชิมดู
คือตามไปดูได้เราทำกับข้าวกับปลากันดูกินกั้งกิน แกงส้มหลายอย่างในช่องหลักถ่ายในช่องครัวลุงเด่นครับอันนี้ก็จะมาปิดคลิปกับ ปลานี่ให้ผู้จัดการส่วนตัวเขาหน่อยวิ่งปลานี่อันนี้ ลุงแกบอกว่าให้เอาไปแช่เย็นๆก่อนก่อนมาหั่นแล้วกินเราก็ใส่ช่องฟิตไว้ละครึ่งชั่วโมง ซ้อนไว้นะเดี๋ยวไปเอาตะเกียบแป๊บนึง กินได้จริงนะพี่เคนนะ กินได้กินได้พี่น้องชิมดู พี่เคนบอกเวลาเขาไปลงเรือเนี่ยลงทะเลอะไรเงี้ยเขาได้มาเนี่ยโอ้โหเธอดูสีใกล้ๆหน่อยดูดิมันน่ากินนะ สีมันเนียนมากเลย เนื้อมันลองชิมดู อืมเด้งดีอะ
เป็นไง
ไม่คาวเลย กินกับสลัดหน่อย
มันสดด้วยนะพี่เคนเนาะ
อืมปลาตอลูกหนึ่ง อันนี้แหละสำคัญความอร่อย กินอืมอร่อยนะ เนื้อปลามัน หวานเนี่ยหวานหวาน อืมถ้าไปเจอลองซื้อชิมดูแล้วกันครับแต่ต้องให้มันสดๆแบบนี้นะ คือ
นี่เขาเรียกว่าปลา
ปลาช่อนทะเล
ปลาปลาช่อนทะเล
บ้านเราปลาช่อนนี่เขาไม่ไม่ไม่กินสดไงแต่ปลาช่อนทะเลนี่เขากินสดได้ อืมหวานอ่ะหวานจุ้ยๆเลย อุ้ยเนาะคือคือถึงนาเล่เลยอ่ะ นาเล่กับลุงเด่นมาเนี่ยกิน คนละตัวเลยแล้วเนี่ย อืม
ก้อยปลาซิวทะเลอีก
อืมปลาชินทะเลก็ก้อยอีก อืม เจอปลาอะไรแปลกๆลุงเด่นกับนาเล่มาในจับก้อยอย่างเดียวอะ ต้องชวนนาเล่นั่งเครื่องมา อืม สักสามสี่วันถ้าสี่ห้าวัน มาหา เอ่อมายืมเช่ารถพี่เคนมีรถเช่าเป็นร้อยคันเราก็ขอสักคันได้อยู่ ธุรกิจก่อนนี่เป็นของพี่เคนหมดแล้วมั้งเนี่ย อืมแซ่บๆหลายๆก็ กินกันไปยาวๆนะครับก็ติดตามการเดินทางของเรานะครับลุงเด่นกับ ทีมงานก็จะกินก็เที่ยวอยู่แถวภูเก็ตนี่แหละ อี พี หน้าเราจะไปไหนกันต่อก็รอติดตามนะครับขอบคุณพี่เคนหลายๆพามาเที่ยว
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่เคนมากๆค่ะ
สละเวลาให้เรามาเที่ยวเนาะครับไปแล้วพี่เคนเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยว ดูความพยายามของเรานี่จะเอาพี่เคนขึ้นรถตู้ได้หรือเปล่า
ค่ะ <laughs>
ก็อาจจะพาป๋าไปเที่ยวเชียงราย
แมน
ไปเชียงรายไปเที่ยวลาว เอ่อคิดถึงความทรงจำเก่าๆไปหาใครเนาะแถวลาวใต้
เออ ไปหาสาวดอยเออ
อ่าไปแล้วครับพี่น้องใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับครัวลุงเด่น Family เราสองคนขอตัวไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีเอฟซีนะคะขอบคุณเอฟ
ขอบคุณพี่เคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซี มากๆค่ะบ๊ายบา
จ้าบาย
ย